สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง racearea วันนี้ก็พามาดู Supra ของพี่เป็กนะครับ เด็ดไม่เด็ดเดี๋ยวดูกันสเต็ปคันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยพี่
สวัสดีครับ เอ่อไปครับนากา Original King ครับผม
โอเคแล้วมีมีคนมาด้วยมีคนมาด้วย แนะแนะนำตัวหน่อยครับฮัลโหลครับอย่าอย่าอย่าหลบกล้องอย่าอย่าหลบกล้องครับชื่อชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ช่างใหญ่ช่างใหญ่
ยุทธพรครับ
อ๋อยุทธพรไม่มีแก๊ง
นารากา Original
โอเคโอเคโอเคพี่วันนี้อะไรอะไรยังไงบ้างคันนี้
วันนี้ก็เอา Supra มากำลังจะขยับทำต่อ
ขยับสเต็ป
ก็เลยใช่ขยับ step ก็ทำห้องเครื่องใหม่หมดเลย แล้วก็
พูดง่ายๆก็คืออารมณ์เหมือนกับว่าถ่ายให้ดูก่อนก่อนทำกับหลังทำว่าจะออกมาเป็นยังไงถูกไหม
ใช่ถ่าย before กับ after ให้ดูว่า
อ่าโอเค
มันจะออกมาเป็นยังไงแรงกว่าแค่ไหนอะไรยังไง
อ่า แล้วตอนนี้มันประมาณไหนพี่
ตอนนี้ประมาณ ห้าร้อย ตัวเทอร์โบเดิม
อืมเกียร์
เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ทำมาแล้ว
อ๋อออโต้ออโต้ซิ่ง
ใช่ตัวจริงรับมารับได้ประมาณ หกร้อย
แต่ตอนแรกผมจำได้ว่าพี่เนี่ยคือมีคันอีกคันหนึ่งถูกปะ
ใช่ตอนแรกเป็น
ไอ้คันเขียวเมื่อก่อน
Supra สีเขียวตัว ที อาร์ ดี ทั้งลำ
อ่าคันนั้นชุดใหญ่
อ่า อันนั้นชุดใหญ่นั้น พันสองร้อย ม้า แต่ว่าขับไม่ได้เพราะว่าเออขับไม่ได้แบบ
ไม่ไหว
daily use ไม่ได้อะไรเงี้ย เราอยากใช้ชีวิตประจำวันด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเออมันไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยก็เลยขาย
อ่า พูดง่ายๆก็คือโจทย์ของพี่อะมันต้องแบบว่าใช้งานได้ด้วยชีวิตประจำวัน
ใช่โจทย์หลักก็คือ
แล้วถ้าอย่างคันเนี้ย
daily use แล้วเป็นคนรักสบายขี้เกียจเกียร์กระปุกก็เลยเอาเกียร์ออโต้มาทำต่อ
อ่า อ๋อ อ่า เอาแล้วแล้วอย่างคันนี้มันใช้งานจริงได้ไหม
คราวนี้ใช้งานจริงได้ครับ
อืม แล้วพี่ขับไปทำงานบ้างไหม
ขับบ้างขับบ้าง ขับไปทีก็ลั่นตึก
แล้วสเต็ปใหม่ที่จะทำนี่ประมาณไหนพี่
ประมาณ หกร้อย หกร้อยห้าสิบ อาจจะมีทะลุไป เจ็ดร้อย นิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแต่ว่าแล้วแต่ช่างก็เดี๋ยวลองคุยกับพี่ใหม่ดูว่าจะทะลุไปถึงประมาณไหน แต่ว่าอยากก็ขึ้นโบเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็จัด fitting ห้องเครื่องใหม่หมดเลย
อืม
วายสายเก็บอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อย ก็คือง่ายๆคือจะทำเก็บแล้วแหละ
แล้วก็รีดแรงมาเพิ่มด้วย
อ่า ใช่รีดแรงมาเพิ่มด้วย เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นโบเดี่ยวอยู่แล้วมันก็ต้องขยับหน่อย
อืมก็คือพูดง่ายว่าเบื่อสเต็ปนี้แล้ว
มันสุดตีนแล้วอ่ะ
อ่า
อ่า แล้วมันก็คือจะทำเก็บด้วยเก็บห้องเครื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วอย่างนี้มัน
อืม
part อะไรเนี่ยพี่
อันนี้ part หน้าวาลิส
วาลิส
part หน้าวาลิส ฝากระโปรง ที อาร์ ดี ข้างวาลิส แล้วก็กาบหลังเวอร์เทค
อืม แล้วอย่างอย่างดิน่าอย่างดิน่านี่คืออะไร custom เหรอ
ที่หน้าไม่วาลิสแล้วก็มันจะมีตัวที่ใส่ อันนี้หน้าเดียวกับโอริโดเลย
อ๋อ
อ่าแผ่นเดียวกันขึ้นข้างปีกเหมือนกันทุกอย่าง
มันเย็บอย่างนี้เลยเหรอพี่
อย่างนี้เลย
ล้อเป็นทีสามเจ็ดเบรกเอเลส
ล้อทีอีเบรกเอเลสหน้าหกหลังสี่
แล้วอย่างพวก part ภายนอกนี่เราคิดจะทำอะไรอีกไหม
ภายภายนอกก็เดี๋ยวมีเก็บชิ้นข้างอาจจะทำ diffuser ใหม่อืมที่เหลือก็คือชอบรถตรงนี้แหละที่แบบท้าย ที อาร์ ดี
ก็คือเหมือนอารมณ์แบบว่าจริงแบบเขาเรียกไงอะเกือบจะเดิมแต่ก็ไม่เดิมใช่ปะเพราะเพราะเพราะไม่ได้
เกือบจะเดิมไม่
wide body ถูกไหม
ใช่ไม่ไม่ชอบรถที่แบบมันโป่งไปอะไรเงี้ย
อ่า อาจจะเพราะพี่มีคันเก่าเป็นแบบ wide body ด้วยแหละใช่ปะ
ใช่คันเก่าเป็น wide body แล้วอะไรเงี้ย
อืมทางหลังก็ ที อาร์ ดี
ทางหลัง ที อาร์ ดี ก็ทุกอย่างก็เก็บ
โอเค
original ไว้ minor พวกผงเพจอะไรก็ตอนทำใหม่ทำสีใหม่ซื้อมากลับทำใหม่หมดเลย
อ่า
ประกอบเครื่องใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็
แล้วทำไมต้องเป็น Supra วะพี่คันแรกก็มีแล้ว Supra
ใช่ซื้อ Supra ขาย
เพราะอะไร
Supra
เพราะอะไร
เพราะว่า cockpit มันเหมาะกับเรามั้ง
มันใหญ่ใช่ปะ
ตัวใหญ่ไงเออชอบใหญ่ๆภายในเดี๋ยวจะเก็บก็อันไหนพอเบิกได้ก็จะเบิกเก็บภายในอยู่
อ่า แล้วพวกภายในพี่มีอะไรไหมหรือว่าไม่มีอะไร ขอเปิดหน่อยนะขอเปิดดูหน่อย อืมก็เป็นเบาะเบาะไมเนอร์
แล้วก็เออเบิกภายในเก็บใช่ไหมแล้วก็
อ่า
ดิฟง Defi มันตกยุคละถอดเก็บให้หมดอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนลิ้นอะไรเงี้ยอาจจะต้องเปลี่ยนกล่องเดี๋ยวต้องหาที่ ใส่ dashboard มันอยู่
เพราะผมบอกแล้วให้ใส่ตรงกลางเนี่ยแทนสองดินเนี่ยจบเลยแทนวิทยุเนี่ย
แต่ว่าอยากให้ touch screen ไงมันรถรุ่นใหม่ แอร์เย็นเพลงเพราะ ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้
ไอ้ยังไม่พอสักหกร้อยม้า
<laughs> ใช้งานได้ไง
ถ่ายให้ดู อ่าไหนพี่เป๊กไหนขอดูห้องเครื่องหน่อยสภาพห้องเครื่องตอนนี้เป็นยังไง
ได้ครับเดิมเดิมสนิทเลย ย้ายแค่แบต เดี๋ยวเก็บใหม่หมด
อืมเดิมจริง
เดิมครับ จี ที อี เดิม
ฝากับคอคือ Hypertune เลย
ใช่แล้วก็พวกพูเล่หน้าเครื่องพวก sprocket cam อะไรน่าจะ
อืม
น่าจะเข้าเซตกันน่าจะเป็น Hypertune หมดอ่า
อ้าวแล้วอย่างนี้อย่างนี้พี่เบิกมาแล้วแล้วก็ยังไงอะของอยู่ได้มายัง
ของยูอ่ะพี่ใหม่ครับ
อ๋ออย่างนี้มีพอจะมีรูปให้แบบผมขึ้น insert ให้คนดูน่าจะได้อยู่ใช่ป่ะแบบว่าว่าเราแบบ
มีมีมีขึ้นมาเลยครับโป๊ะโป๊ะเออ
มีอะไรบ้างมีอยู่ใช่ป่ะ
มีมีครับ
โอเค อยากรู้ feel เหมือนกันนะ feel แบบว่าห้าร้อยม้า Supra แต่รถแม่งหนักกับผมแม่งเนาะ
มันมันหนักมันมันมาช้ากว่าที่ควรนิดนึง
เออ
มันยังเป็นเทอร์โบคู่อยู่ไง แต่มันก็มายังมาช้าอยู่อะไรเงี้ย
อ่า ก็ประมาณนี้ถือว่าเป็น อี พี แรก ใน step เครื่อง standard อยู่เนาะใช้ใช้คำใช้คำว่าใช้คำว่า
ใช่ before after
standard ได้อยู่ปะ
ก็ standard นะ
ว่ามันไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ยมีอะไรไหม
ไม่มีอะไรแต่ว่าห้าร้อยตัว
จูน
อ่าจูน
มี cam ไหม
มี cam
อ๋อ
cam อะไรอ่ะ
cam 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 กระดิ่วเหรอ
อ๋อ cam cam sprocket cam ยัง
โอเคประมาณนี้ก็เดี๋ยวให้พี่เป๊กลองแบบว่าซัดให้ดูหน่อย
ได้ครับ
rolling rolling หน่อย
เดี๋ยวพาไป rolling หน่อย
ได้ไป งั้นก็เดี๋ยวเราไป rolling กันครับ ไปดู rolling กันไป เป็นไงครับ เป็นไง rolling แบบว่าติดพื้นไหม
ติดพื้นครับ
เห็นเห็นกล้องติดพื้นไหม
เห็นกล้องติดพื้นครับ
โอเคนะ ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ ก็ ยังต้องเดี๋ยวมีอะไรต้องแก้อีกช่วงล่างก็ต้องแก้เมื่อกี้
อืม
เออเพราะว่า เมื่อกี้เห็นมาตอนยกปุ๊บเอ่อพอตอนยกอ่ะ
อ่า
ตูดแม่งออกเลย
อืม โอเค สำหรับรถพี่เป๊กก็มีประมาณนี้ ก็เดี๋ยวอัปเดตอีกทีน่าจะอู่ที่ใหม่เนาะเดี๋ยวผม
ได้ครับเดี๋ยวแปลงร่างแล้วเอามาให้ดูกันใหม่
ใช่ โอเค
ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เป๊กมาก ขอบคุณมากพี่ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ